สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Feda นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Feda นี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็ พิมพ์ว่า Takoda แล้วเราหาคำว่า Takoda ทีข้างในมันจะมีคลิปให้ดูนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูได้นะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ เราเข้ามาที่หมู่บ้านเราก็คุยกับ ทุกคนนะครับ บ้านนี้มีเนื้อเรื่องนะครับ เพราะเห็นหน้าเรา ขึ้นมานะ เปลี่ยนตัวนี้น่าเปลี่ยนนะครับ เพราะ 12 เราเปลี่ยนมาเป็น 16 เนี่ย อันเก่าทิ้งนะครับ เดี๋ยว ถ้าเราเดินไปอีก เจอศัตรู เราจะ ฆ่าบอสตัวเดียวเราก็จะจบเกมนะครับ เราต้องไปด้านซ้ายก่อน เราจะได้เพื่อนมานะ ถ้าชนะ ฉากนี้นะครับ ไอ ทหารสองตัวที่เดินข้างๆเนี่ย ข้างประตู ตัวไหนมันเป็นหัวหน้าก็ไม่รู้นะ ตัวนี้ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ถ้าตัวนี้ตายก็ น่าจะใช่นะ โชว์ จบไหม จบไหม จบด้วยจริงๆด้วยนะครับ แล้วเนี่ย เพื่อนเราก็จะได้เวลนะ เห็นป่ะ เราจะได้ตัวฮิวมาอีกตัวหนึ่งนะ ไปกับเราเถอะ โอเค แล้วตอน เราจะต้อง เดี๋ยวก่อน ต้องเข้าไปคุยกับเขานะครับ ผมเป็นผู้หญิงนะ จริงด้วยครับ แล้วก็มาคุยกับตัวนี้นะ เขาจะมีคำพูดใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เดินขึ้นเขานะ แล้วเราจะเจอกับ ทหารฝั่งนู้น เราจะต้องฆ่าเขาหมดนะ ถึงจะผ่านนะครับ ด่านต่อไปนะ แต่ ผมยังไม่เล่นนะ โอเคเรา ยังไม่เปลี่ยนใครออกนะ แล้วเดี๋ยว ผมขอจบเกมนี้ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน